สวัสดีครับชาวลัคนาพิจิกและราศีพิจิกทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับเป็นการทำนายรวมๆโดยทั่วๆไปไม่ใช่ทำนายดวงของใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นก็จะมีทั้งที่ตรงบ้างและบางท่านก็อาจจะไม่ตรงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายราศีอยู่ด้วยกันถึง5ดวงเลยนะครับเริ่มวันที่2กรกฎาคมนะครับดาวพุธก็ย้ายจากราศีพฤษภสู่ราศีมิถุนนะครับดาวพุธที่ราศีมิถุนนี้เป็นเกษตรนะครับ และก็ในวันที่9กรกฎาคมนะครับดาวเกตก็ย้ายจากราศีกันสู่ราศีสิงห์แล้วก็17กรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎ และในวันที่20กรกฎาคมนะครับจะมีดาวย้ายราศีอยู่ด้วยกันถึง3ดวงเลยนะครับเริ่มที่ดาวอังคารย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์แล้วก็ดาวพุธย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎและสุดท้ายดาวศุกร์นะครับย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์นะครับ สภาวะโดยรวมของชาวราศีพิจิกเดือนนี้ถือว่าปลอดโปร่งขึ้นขยับดีขึ้นเพราะดาวหลายๆดวงเริ่มโคจรออกจากภพที่เสียเข้าสู่ภพที่ดีนะครับดาวประจำตัวหรือดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่20กรกฎาคมดาวอังคารจรอยู่ที่ราศีกรกฎภพสุภะนะครับดาวอังคารที่ราศีกรกฎนี้ก็เป็นนิจนะครับสุภะก็หมายถึงความดีงามความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูการเดินทางไกลเกียรติยศชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่1ถึงวันที่20กรกฎาคมชาวราศีกรกฎสภาวะโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จชีวิตเจริญรุ่งเรืองมีเกียรติยศชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแม้ว่าดาวอังคารจะเป็นนิจก็ตามนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงก็จะยังคงดีขึ้นแต่จะดีขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไม่รวดเร็วปรูดปราดเหมือนสไตล์ดาวอังคารนะครับเพราะว่าดาวอังคารค่อนข้างจะอ่อนกำลังนะครับดาวอังคารก็เล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับอังคารกับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ศัตรูนะครับก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยการเจ็บเนื้อเจ็บตัวแบบง่ายๆได้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นจะเดินทางไปไหนขับรถขับราก็อย่าประมาทนะครับต้องระมัดระวังรอบคอบไว้ก่อนนะครับรวมถึงมีเกณฑ์กระทบกระทั่งมีปากเสียงกับญาติมิตรเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะครับ บางทีเราอยู่เฉยๆเราอยู่นิ่งๆเรื่องก็มาหาเราเองอะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นก็หลบได้ก็หลบหลีกได้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าปะทะนะครับไม่เป็นผลดีนะครับ ดาวอังคารกุมอยู่กับดาวศุกร์นะครับอังคารกับศุกร์นี่ก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับดาวศุกร์ที่ราศีกรกฎนี่ก็เป็นราชาโชคนะครับดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิวินาศดาวศุกร์ก็จะส่งกำลังถึงดาวอังคารส่งผลให้ชาวพิจิกค่อนข้างที่จะมีพลังกายพลังใจในการต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคดูจะกระฉับกระเฉงขึ้นมีไฟมากขึ้นทั้งที่ดาวอังคารเป็นนิจหลายๆอย่างควรจะแผ่วๆไม่กระฉับกระเฉงไร้พลังแต่ดาวอังคารมากุมอยู่กับดาวศุกร์ก็จะกลับเข้ารูปเข้ารอยเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะกลับมาดีขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ พอวันที่20กรกฎาคมนะครับทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ภพกัมมะนะครับทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์ก็จะไปกุมอยู่กับดาวเกตเล็งอยู่กับดาวพฤหัสที่ราศีกุมภพพันธุนะครับชาวราศีพิจิก ก็จะมีความสนอกสนใจมุ่งมั่นทุ่มเทโฟกัสไปในเรื่องของการงาน จะมีความคิดมีไอเดียที่แปลกใหม่อยากทำนั่นอยากทำนี่ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะแก่การเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับคนที่กำลังมองหางานอยู่ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่เบื่องานเก่ากำลังมองหางานใหม่อยู่ก็มีโอกาสที่ได้เปลี่ยนงานย้ายงานด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนที่ประกอบธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการก็มีโอกาสได้ร่วมหุ้นร่วมทุนขยายกิจการเปิดสาขาใหม่เปิดธุรกิจใหม่ ด้วยเช่นกันนะครับ การงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอาทิตย์นะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่17กรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์ก็จรอยู่ที่ราศีมิถุนภพมรณะดาวอาทิตย์ที่ราศีมิถุนนี้เป็นราชาโชคนะครับชาวราศีพิจิกช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์เบื่องานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเพราะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีอดทนไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับมรณะหรือทำงานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวสูงๆเช่นหมอพยาบาลเภสัชกรขายอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ทนายความวิศวกรผู้สอบบัญชีอะไรประมาณนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับการงานก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าบางคนอาจได้กลับไปทำงานเก่าที่เคยทำมาก่อนเจ้านายเก่าที่ทำงานเก่าโทรตามให้กลับไปช่วยหรือบางคนก็อาจจะมีโปรเจกต์เก่าที่เคยทำแล้วหยุดพักไว้ก็มีเกณฑ์นำกลับมาทำใหม่ แต่สำหรับบางคนที่พื้นดวงเดิมตอนเกิดดาวการงานไม่ค่อยดีก็มีเกณฑ์ตกงานได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามลดบทบาทตัวเองลงมีเกณฑ์กระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานต่างฝ่ายต่างแผนกได้อยู่เหมือนกันนะครับต้องระมัดระวังคำพูดควบคุมอารมณ์ตั้งสติดีๆนะครับและทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีอย่าวิตกกังวลจนเกินไปนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถึงเวลาเริ่มต้นใหม่สภาพการโดยรวมก็จะดีกว่าเดิมนะครับพอวันที่17กรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎภพสุภะนะครับดาวอาทิตย์ที่ราศีกรกฎนี้ก็ได้มาตรฐานมหาจักรนะครับดาวอาทิตย์ก็จะเล็งอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งจรเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมังกรนะครับดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์นี่ก็เป็นคู่ธาตุไฟนะครับสภาวะการงานของชาวพิจิกที่ดูอึมครึมไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยมั่นคงก็จะค่อยๆดีขึ้นคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นญาติมิตรเพื่อนฝูงก็ให้การยอมรับสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ก็กลับมาให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูชาวพิจิกช่วงนี้เป็นช่วงสร้างผลงานผลงานเป็นที่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ส่งผลให้การงานของชาวพิจิกเจริญเติบโตก้าวหน้าได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นรายได้ผลตอบแทนก็สูงขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับคนที่ตกงานคนที่เบื่องานปัจจุบันกำลังมองหางานใหม่อยู่ก็มีเกณฑ์มีโอกาสได้งานใหม่ซึ่งเป็นงานที่ดีตำแหน่งและผลตอบแทนเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับ วันที่ 9 กรกฎาคมนะครับดาวเกตก็ย้ายจากราศีกันสู่ราศีสิงห์ภพกัมมะนะครับดาวเกตเป็นดาวบุญดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การเกื้อกูลหนุนนำให้การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จในอาชีพการงานฉะนั้นก็หาเวลาหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรมสวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเพิ่มความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานให้แก่ชาวพิจิกอีกแรงหนึ่งนะครับระวังนิดนึงนะครับช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะยังคงจรอยู่ที่ราศีมิถุนภพมรณะดาวเกตอาจส่งผลให้เกิดความผันผวนความแปรปรวนความวุ่นวายสร้างปัญหาในเรื่องของการงานให้แก่ชาวพิจิกได้ด้วยเช่นกันนะครับ การเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสยังคงจรอยู่ที่ราศีกุมภพพันธุนะครับดาวพฤหัสจะอยู่ที่ราศีกุมต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายนเลยนะครับช่วงนี้การเงินของชาวราศีพิจิกก็จะดูเข้มแข็งมั่นคงสภาพคล่องอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางนอกจากดาวพฤหัสจะเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วดาวพฤหัสก็ยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะอีกด้วยนะครับฉะนั้นชาวพิจิกก็จะมีความคิดมีไอเดียใหม่ๆวิธีการใหม่ๆในการหาเงินหาทองมีเกณฑ์ได้เงินจากการเจรจาซื้อขายบ้านรถที่ดินลงทุนในสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ทำงานกับครอบครัวทำงานกับกงสีหรือใครที่ยังไม่มีธุรกิจได้แต่คิดอยากทำนั่นอยากทำนี่ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับขอเพียงลงมือทำมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยนะครับช่วงวันที่2ถึงวันที่20กรกฎาคมนะครับดาวพุธจรอยู่ที่ราศีมิถุนภพมรณะดาวพุธที่ราศีมิถุนนี้เป็นเกษตรนะครับดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะชาวพิจิกช่วงนี้การเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแม้จะมีรายจ่ายมีภาระให้ต้องรับผิดชอบแต่ก็มีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางจากการทำงานจากการทำโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ญาติมิตรเพื่อนฝูงแนะนำงานให้ แนะนำหุ้นส่วนคู่ค้าให้ส่งผลให้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกระแสเงินสดช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับรวมถึงมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดกเป็นสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินด้วยเช่นกันนะครับ พอวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับดาวพุธก็ย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎ ภพสุภะนะครับดาวพุธก็จะเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับพุธกับเสาร์นี้ก็เป็นคู่สมพลสถานะทางการเงินก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับญาติมิตรเพื่อนฝูงให้การยอมรับนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูส่งผลให้มีรายได้มีรายรับเข้ามาจากหลากหลายช่องทางทั้งงานเก่างานใหม่งานประจำงานจบสถานะการเงินก็จะเข้มแข็งขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับ สุขภาพนะครับดาวมฤตยูจรอยู่ที่ราศีเมษภพอริดาวมฤตยูส่งผลถึงดาวอังคารโดยตรงเลยนะครับวันที่1ถึงวันที่20กรกฎาคมดาวอังคารจรอยู่ที่ราศีกรกฎดาวอังคารก็จะเล็งอยู่กับดาวเสาร์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกข้อต่อและเส้นเอ็นรวมถึงต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยเจ็บไข้ได้ป่วยแบบง่ายๆอะไรประมาณนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับความรักนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวศุกร์นะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่20กรกฎาคมนะครับดาวศุกร์จรอยู่ที่ราศีกรกฎภพสุภะดาวศุกร์ที่ราศีกรกฎนี้เป็นราชาโชคนะครับดาวศุกร์ก็กุมอยู่กับดาวอังคารดาวอังคารก็เป็นดาวประจำตัวนะครับ ศุกร์กับอังคารนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับชาวพิจิกช่วงนี้ก็จะดูมีเสน่ห์ถูกตาต้องใจเพศตรงข้ามส่งผลให้ความรักของชาวพิจิกช่วงนี้ค่อนข้างจะมีพลังกระฉับกระเฉงมีไฟมากขึ้นความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีดูมีชีวิตชีวาคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะชื่นมื่นเข้าอกเข้าใจเอาอกเอาใจกันดีนะครับคนโสดช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่คู่ครองคนรักได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์ก็ยังคงเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับอังคารกับเสาร์นี่ก็คู่ศัตรูนะครับศุกร์กับเสาร์นี่ก็คู่ปะทะคู่ขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นการกระทบกระทั่งการเห็นต่างทางความคิดก็ยังอาจจะมีอยู่นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับตั้งสติอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนครับพอวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับทั้งดาวศุกร์และดาวอังคารก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ภพกัมมะนะครับดาวศุกร์กับดาวอังคารก็จะเล็งอยู่กับดาวพฤหัสนะครับ ศุกร์กับพฤหัสนี่ก็เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับอังคารกับพฤหัสนี่ก็เป็นคู่สมพลนะครับความรักของชาวพิจิกก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคนโสดก็มีโอกาสได้เจอคู่ครองคนรักในที่ทำงานหรือจากการทำงานร่วมกันอาจจะทำงานที่เดียวกันหรืออาจจะทำงานคนละที่กันแต่ต้องติดต่อประสานงานกันดีลงานกันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แต่งงานแล้ววางแผนมีบุตรมีทายาทก็มีโอกาสสมหวังอยู่เหมือนกันนะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาพัวพันก็ต้องชัดเจนกับสถานะตัวเองนะครับพลาดพลั้งไปอาจจะกลายเป็นเรา3คนเป็นปัญหาครอบครัวได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โชคลาภนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวพุธนะครับช่วงวันที่2ถึงวันที่20กรกฎาคมนะครับดาวพุธจรอยู่ที่ราศีมิถุนภพมรณะนะครับดาวพุธที่ราศีมิถุนนี่เป็นเกษตรนะครับการเงินโชคลาภชาวราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับเซนส์ลางสังหรณ์ทำงานให้ค่อนข้างดีมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆแบบง่ายๆนะครับ ช่วงวันที่1ถึงวันที่9กรกฎาคมนะครับดาวเกตก็ยังคงจรอยู่ที่ราศีกันภพลาภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลหนุนนำในเรื่องของลาภผลรายได้ส่งผลให้การเงินของชาวราศีพิจิกช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระขอพรมีโอกาสมีโชคมีลาภรวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกสนุกกับการทำงานสดใสเบิกบานกับความรักโชคดีกับการมีโชคลาภและมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ